ที่วิชาสวัสดีครับพวกเราบาสถ้าผมก็เราก็ห่างหายไปนานเหมือนกันกับการนี้ครับผมไม่เพราะว่าเราเหมือนมันเริ่มปีที่สองการนี้ไงการแหลดคูลิ่งไงเพราะาจริงก็การนี้อยู่เรามาแต่แบบว่าเราเรีวิวใหม่ใช่ซึ่งครั้งที่แล้วปีแรกพวกเราก็ได้แบ่งแยกยูนิต66 เป็นอะไรเป็นคนละโปรดักต์กันแต่ว่านนกับกันแดดใช่เป็นอันนี้กับกันแดดแต่ว<ช>่าในปีที่2นี้เราก็ได้มากับกันแดดติดแอร์ทั้งที่คนครับแล้วใช่แล้วก็ติดแอร์จริงๆเหมือนแบบลบสององศาไปเลยแล้วก็สบายมากครับผมแล้วก็จริงๆ,งๆมันไม่ได้แค่ทานหน้าได้อย่างเดียวก็จริงๆแบบสามารถทาได้ทั้งตัวเลยครับเย็นจริงครับเย็นครับคือเราทุกคนเคยลองใช้จริงๆแล้วแล้วก็ทาปุ๊บมันจะรู้สึกแบบเย็นทันทีทันใดจริงๆใช่ครับเพราะเมื่อกี้ก่อนมาก็ทามาแล้วก็ออกจริงครับออกก็เมื่อกี้แดดจ้าเลยต้องพกไว้ตลอดครับ จะรับเคล็ดลับเหรอเคล็ดลับเคล็ดลับเรียมปอกันแดงอ๋อง่ายเลยครับผมแค่โ i n มันแดดไว้ในกระเป๋าท้อง copper กันแดดกันแดดกันเย่ครับผมติดแอร์ด้วยใช่ผมด้วยครับผมรุ่นเดียวกับคุณเลยพูดยังไงผมพูดแล้วผมไม่ได้พแค่กันแดดรับผมอาเี้วยผมรับสององศาเย็นครับผมก็วอรดเจลเหมือนกันครับครับ คูล okay. really ิ่งคูล right like ิ่งครับไปไปไปพกครีมกันแดดผมพกแอร์ติดตัวไปเลยเฮ้ยเก่งนะแอร์เยอะคุณแอร์ไหนคุณนี่เรียกว่าขาดไปได้เลยกันแดดกันยังใช่กันแดดติดแอร์ครับใช่ครับใช้ได้ทุกวันตลอดใช้ได้ทุกวันเลยครับต้องมีอยู่ควรใช้ทุกวันใช่ครับกันแดดนี่เป็นสิ่งที่ต้องใช้ได้ต้องใช้ทุกวันครับคือเพราะว่าอากาศอากาศประเทศไทยเก็เรียกว่าแสงแสงประเทศไทยก็แสงแดดประเทศไทยก็ร้อนด้วยแล้วก็แรงมากใช่เราต้องเราเรียกว่าเราต้องทาครีมกันแดดทุกวันเพื่อแบบว่า เขาเรียกอะไรแบบการล้างติวหน้ามันดงมันเหี่ยวใช่เราจะได้อายุเยอะขึ้นจะได้หน้าไม่เหี่ยวอ่ะเขาเรียกว่าอายุอายุไม่ตามหน้าเด็กหน้าเด็กอะไรเงีหน้าเด็กหน้าเด็กอากาศร้อนทาก็ไม่ได้เย็นเย็จริงครับดวงที่แดดแรงมากเลยอย่างจริงจริงครับมารอร่างก็ร้อนแรงไม่พอครับผมแต่ก็จริงผมมาตั้งแต่เที่ยงก็เห็นบี่อาสู้ทุกคนรออยู่แล้วก็เห็นเห็นว่าเขามาตั้งแต่เช้ากันแล้วก็รู้สึกขอบคุณมากเพราะว่าวันนี้ก็แดดร้อนจริงจริง คืมว่าเราควรที่จะแจกกันีเย่ยูวีเนี่ยให้ทุกคนใช่ทุกคนเนี่ยจะได้แบบว่าทุกคนจะได้กันแดดอยู่ทนได้นานใช่ซื้อให้เอาในจัดเขาผมก็สําหรับวันในประเทศไทยนะครับที่เป็นวันสภาพอากาศร้อนๆอย่างนี้เพราะเราก็ต้องคนพกกันแดดไว้นะครับผมเพื่อที่จะรักษาสภาพหน้าให้เราเอจิ้งช้านะครับแล้วก็จะได้หน้าเด็กนะครับฝากกันนี้กันแดดยูวีติดแอร์ด้วยครับผมครับผมทาได้ทั้งวันเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือว่าหลังแต่งหน้าหรือว่าก่อนแต่งหน้าทาได้ครับ เเอาไม้มพแล้วก็5จุดแล้วเยอะคนละสูตรกับผมคนไหนของผม2จุดพอผมแตะปุ๊บแล้วทางหน้าเลยยิงเหรอเป็นคนละสูตรกับผมอ่ะคัพเปอร์นี่ไม่ไม่ผมดีปะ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 เะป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 ะือปะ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 อะปะปอปะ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 ปมปะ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 ปมปะปะปะอะปะปะะปล ใช่ครับทำแบ็คเอาเอาเพลงเลยใช่ไหมหรือว่าเอาบัมเอาเพลงเอาเพลงเลยตอนนี้ก่อนนะถ้าผมเพลงคัมแบ็คัมแบ็คอหรครับก็เปลี่ยนโหมดนะวันนี้รับผมนะเพลงนะแล้วก็วันที่เก้าแบ็คเราคือวันที่เก้านะเก้ากับรักกรกฎาคมไม่ได้อยากนอนแล้วก็พวกเราก็เพิ่งจบจบบั้มแรกไปเนาะที่เราเจือกเดือยฉนใช่ไหมแล้วก็บั้้มบัม เราวันที่9เลยนะเพลงค o มแบ็ c k เพลงค o มแบ็ c ของพวกเราเนี่ยวันที่9นะครับผมกติดตามนะพวกเราพวกเราตั้งใจไงไปบ้างในบัมในปีที่2เราพัฒนาพัฒนาตัวเองใช่ป่ะครับผมดูจากสีหัวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราแบบฟิตกันมากแบบแบบในในปั๊มนี้การค o มแบ็ c ครั้งนี้พวกเราแบบเจียบตัวกันมีการคือเหมือนกับว่าเราขึ้นลุกขึ้นหน่อยเราห่าง เป็นไปได้ครับผมเปป็นไได้อ๋อจริงจริงผมยอมจริงจริงผมยอมเป็มหาลัยครับเป็นไปได้สูงครับผมคิดว่านะฮะก็ผมคิดว่าถ้าทุกคนได้เจอเพลงคัมแบ็กไปก็น่าจะเซอร์ไพรส์นะครับสองเรบผมเพราะเราดูทุกอย่างนะมันทุกอย่างเลยเราเราไม่ได้เจอเราคือเราไม่ได้ปล่อยเพลงนานใช่ไหมเรามาโผล่มาอีกทีหนึ่งมันก็จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนเห็นอยู่แล้วผมเชื่อครับ ไม่ไม่ผมว่าผมว่ามันคือพอพอเราเดบิวต์มาซิงเกิลแรกคือเอ๊ะมันซิงเกิลแรกอัลบั้มแรกคือ,อมีเขาอยู่ไอ้ชายมันก็จะมีความแบบเป็นสดใสหรือว่าเป็นความแบบว่าเราเปิดเปิด,เป,ดเปิดประเดิมเหมือนว่าการเป็นศิลปินปีแรกเลยมันมีความเป็นแบบเป็นลูกี้หน่อยหรือว่าเป็นเป็นตัวพวกเราเองมีความคิดเล่นสนสอย่างเงี้ยเป็นแฟชชี่อ่านนั่แหละยๆคำศัพท์มากมายที่อยากจะพูดต่อแต่ว่าพอพอ,พออัลบั้มส <c oughs> องพี่มันหน้าโตขึ้นหรือว่ามีความแบบเหมือนเราเหมือนเราเริ่มเริ่มมีประสบการณ์กับอัลบั้มหนึ่งมันก็จะแบบพัััฒนนาามมเป็อลบ้ มันมันแล้วแต่คนว่าคนดูอาจจะแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ตกใจในในบางคนอาจจะตกใจกับเพลงบางคนอาจจะตกใจกับสีผมเนี่ยมันได้ผมมันได้หลายอันเลยนใช่ใช่สนรักหล่ะฮะครับเป็เองเฉยนรูอะไรนี่กันบอกนะค่ะก็เอาจริงในในเพลงเรียกว่าผมมีอ่าสปอยล์ล่วงหน้าแล้วกันอืมอืมฮะอือะไรก็สปอยล์อะไรก็หมายถึงว่าก็ต้องต้องจับรายละเอียดในในในเพลงดีๆครับมันมีบางอย่างซัมติง เอออ๋อโอเคอะไรนะแนวเพลงมันจะเป็นยังไงครับอะไรนะเพื่อนในวงคิดไม่ถึงก็คือมันแนวคนรู้มีคนรู้มันแนวนอนที่ตั้งก็ฟังได้หมดเลยครับโทรศัพท์ที่ังไหนก็ฟังได้จะตะเคียนข้างสปอยแล้วสปอยที่นัดถ้าเราสปอยได้เลยด้วยผมรู้สึกว่าจริงๆเลยเรยกได้คลิีเพลงที่เทมากเลยครัแต่ว่าทุกคนน่าจะแบบชอบมากแต่ผมคิดว่าก่อนปล่อยเพลงให้ไม่ปล่อยเพลงที่ออกมาแล้กคนอาจะชอบนะจริงจริงอันนี้จริงจริงครับจริงว่าโอ้โหดีอะ ีคร <Allah> ับใช่พ ah ี่ชายฮะตื่นเต้นปะผมก็เพิ่งดูเมื่อวานอะไรเงี้ยใช่เราเพิ่งดูกันเมื่อวานอะไรครับผมอะไร KV เป็นไงครับเค KV ครับเค k ีหรือเค k ีครับเค k ีหรือเค k ีแล้วเค KP ครับก็วันนี้เคพีมาตอบเค k ีเมื่อวานก็คือรู้สึกว่าเมื่อวานดูได้ดูเค k ีละบอกเลยว่าตกใจไม่ถึงรูปแล้วเหรอฮะตอนนี้ พออย่รูปแล้วอ๋อไม่คิดเขาส่งรูปมาองเี้ก็ดูแล้วตกใจนิดหน่อยแต่ก็ไม่เปน่อยรูปเลยไงอ่าอินเนอร์แบบว่าแรงมากแรงมากแบบมองมาปุ๊บรู้เลยว่าแบบเป็นการคัมแบ็กที่น่าตัดน่าติดตามน่าติดตามแน่นอนคือถ้าปล่อยผมบอกเลยปล่อยมานี่ทุกคนตกใจแน่นอนอ่จับตามองครับจับตามองอยู่ฮะอีหยาที่สำคัญนะผมครับทำไมครับชุดครับ ชุดทำไมอ่ะชุดทำไมครับไม่เหมือนชุดเดลีที่แล้วครับเหมือนกันนี่คุณจะใส่ชุดเดิมต้องถ้าใส่ถ้าใส่บาวาวเต้นก็แปลกๆ ชุดก็จะแตกไปเลยนะผมว่าถ้าสมมติใส่ชุด d บีมาเดินแถวนี้คนก็จะมองจริงครับชุดก็เริ่มไปใส่กันแล้วใช่ไม่ไม่ไม่เนี่ยนะอันนี้เราเราไปทุกอย่างแล้วแต่เนี้ยเราเพลงเรารูปเราชุดเราไปอัลบั้มแม่เราอัลบั้มอัลบั้าพี่ยงพี่ยงพี่ยงเป็นโปรดิวเซอร์อะไรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โปรดิวเซอร์อะไรเขาเป็นโปรดิวเซอร์มาจากไหนเขาไป็เนี่ยพูดไปเนี่ยคุณอาชัยว่าใครที่จะแบบว่าเท่พมือดูสุดเลยที่เราไปแอบดูไปแอบดูมาก ในอัลบั้มต่อไปผมว่าเดผมว่าผมว่าท no ุกคนทุกคนก็มีความเรียกว่ามีคาแรคเตอร์ที่ใหม่ขึ้นผมว่าดีแล้วดีดีดีดขึ้นครับคุณน้องดีขึ้นคู่ตัวเฟเวอรบิทวันนีแกงแร็ปเปอร์เฟริทวันนะกูดิชชัยอันที่ผมชอบชอบผมชอบแกงแกงแรปเปอร์เหมือนฟาร์เวลมาเฟอร์มอล่าความที่เข้ามอเดือนกีที่แล้วแล้วก็เท่กว่าเดิอนด้วยมินดิมินต์อะไรบางอย่างบอกเลยว่ารอดูนะฮะ คุณคุณก็ไม่คุณก็เดี๋ยวนี้คุณมาลอนเยอะนะลอนเคยอะไรตอนนี้เดี๋ยวนี้พูด้ใช่เขาติดครูนะลุกคุณคุณก็ลุกใหม่เหมือนกันนะโตไอเคิรูลอนโตไอเครูทำถึงอ่าถอยแล้วพิคาสับยูไอชัยใช่ครับครับผมก็เป็นเป็นฟิสิกอลอัลบั้มแรกของพวกเราด้วยคือที่ผ่านมาเราเคยมีแต่โฟโต้บุ๊กอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นอัลบั้มแรกที่มีทุกๆอย่างที่พวกเราอยากได้ จะมี lyric book มีการ์ดมี photo book มีไวนิลแล้วก็มีรูปหน้าหลังน่ารักครับผมครับผมคือพวกเราก็ process การถ่ายจะบอกว่าสนุกมากเพราะมันมีหลายหลายมูทมันเล่าตั้งแต่เราเดบิวต์จนถึงเราจบอัลบั้มใช่ในอัลบั้มที่เข้าอัลบั้มอันี้อ่ะอย่างเช่นแล้วก็อย่างเช่น lyric book ของแต่ละเพลงก็จะมีรูปที่เข้ากันกับเพลงนั้นอ่ะอย่างเช่นอะไร watch your step เป็นไงเล่นมันนี่เล่นแบบว่า เป็นแบบเล่นเกมเป็นเกมเป็นเกมแบบตึกๆป่ะใช่ใช่เป่ตึกแล้วแบบว่าถ้าเล่นเล่นต้องระวังไม่ให้ตึกมันถล่มเลยใช่ครับอย่างแค่น้องชายเ็อะไรม่ช่กิข้าวรั้านอาหารไงดเนอร์ไงดเนอร์อาเป็นทัน์เซอร์ไพรส์อะไรจากบ้านเซอร์ไพรส์จากบันเยอะมากเลยไหมถ้าบอกน่ไม่เซอร์ไพรส์ใช่มันก็ไม่เซอร์ไพรส์แล้วสิครับ สองสั์สมดเพล้ยนะก็มีวันที่เก้ากรกฎาคมนี่หนึ่งสัปดายนะครับแล้วก็มีอัลบัม้มีคิคาลโยอชาเนี่ยออสองพัาย์แล้วอวสองแล้วผมเดียวจ้ามีอันนี้มีอันหนึ่งวันที่14สิงหาทำไมฮะทำไมฮะเจแปนแปนอ๋อเอเา็สามแล้วสามสัปพาแล้วแล้วไม่สมรสนิยมสิบหกสิงหาแล้วก็สมรสนิี่ไทยหห้าแล้วยแล้วก็สี่คนนี่สีผมสผมโอ้โหเฮ้ยโอ้โหเขาอ้มสอเลยอน เอาไปถอายรายการอะไรมาบัสซิ่งเจแปนมีหลายอย่างมากเอาจริงแล้วรายการมันมีอะไรนี้นี่พี่พี่ EP สองครับบัสซิ่งเจแปน EP หนึ่ง EP สอง EP สาม EP สี่มันมีกี่ EP พี่ไทยเรายังไม่รู้เลยว่าตอนนี้มีกี่ EP คือขึ้นไหลังมีเซอร์ไพรส์จากบ้านได้แน่นอนแต่ว่า์แบบแบบเต็มพิ่มอย่าบอกว่าแบบนู้นว่าแบบให้แบบว่าโอเจรอนิดนึงเหมือนว่าเราเราก็แบบว่ามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนใช่ตามแน่นอนคือคือที่หายไปหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ไม่ใช่ว่าพวกเราแบบหายไปไหน เราไปซุ่มทําอะไรบางอย่างอยู่แล้วกันในทุกในตลอดนี่ผมใหม่ที่หัวแดงหัวทองหัวอะไรก็แล้วนี่หัวงอกเลยครับครับผมเป็นพี่ตอนนี้ทุกคนเป็นพี่ชายแล้วเพราะว่าเนื่องจากภาพที่พี่ไทยปล่อยไปครับพี่เคเรานั่นเอง่างนี้นะแค่แนบมีพี่สองครับคอปเปอร์มีน้องสองคนน้องเอาไปเลยครัีเนื้อวัวลายวัวลายโอ้ใช่ไหมเดิน อ๋อคุยโอเคได้เหรอไม่คุยพูดโอเคได้ครับเปพืเออผมก็นึกว่าคุณพ่าวที่คุณพูดไปน้องผมพูดใหม่คือน้องูดเนี่ยเพิ่งเกิดมาใหม่นะชื่อว่าเคเด่นเพิ่งเกิดเหมือนออกรถนะร้อนเลยรอนเพิ่งเกิดสดๆร้อนๆเพิ่งเกิดมาหนึ่งเดือนพี่เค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 คือผมว่าเอาจริงในอนาคตเนี่ยเขาต้องมีฉายาแน่เลยแบบพี่เคเลยอะไรตั้งกันกับน้องเด่น น้องเด่นเป็นฟิลฟิลแบบเป็นล่างคิดให้เลยเหรอเราชื่อจริงเท่มากนะชื่อจริงชื่ออะาชอรอาพอะไรอาชะไรอาชีพอะไรอ้ชพะาชีพัะาชดาชีพัรอีอไรอชีพไรชีเไรอี่รอาชีพอะรชีดอะรอาีรอ่ชีราีอรอาีพอรอาีพอไรอาีนออรรีอชาผมไ้องชอะอออะองเด่นอเราออออาเดือนก่อนแก้มรา ใครใครใครดีใครคิดนนะครับจิมูุไม่ค่อยได้พูดนะผมแปลจิมบุคไปฝากฝากบัสใช่ไหมครับครับผมก็ฝากพวกเราบัสบ c คอร์ทฟิวไอชายครับช่วงนี้พวกเราเตรียมตัวแบบหลายหลายอย่างอยู่เบื้องหลังมากมายครับซึ่งบอกเลยว่าจะเราจะอยู่ในหลากหลายรูปแบบแล้วก็มีทั้งเท่มีทั้งแบบหลายหแบบครับเอาเป็นว่ารอติดตามครับปีหลังๆจะไม่ทำให้ทุกคนเบื่อแน่นอนครับครับ